Coconut Family
ไม่ดีมั้ง หัวเหลืองเลย
ตอนนี้พี่จริงย้อมผมเป็นสีเหลืองนะตอนเนี้ย เสียงรองเท้าใช่ไหม คือพี่จริงออกอากาศไม่ได้นะคะเพราะว่าหัวเหลืองมากๆล้อเล่นพี่จริงเอาผ้าโพกหัวแล้วมันเป็นผ้าสีเหลืองอะทุกคน เพิ่งสระผมเสร็จคนคนนั้น ใช่ไปแกล้งเซียนคีย์บอร์ดด้วยเอมมี่เป็นไรก็ไม่รู้ไม่ยอมโผล่หน้าออกมา แต่ว่าตอนปิดไลฟ์เราเห็นหน้าน้องแล้วนะก็คือตอนแรกอาจจะไปไลฟ์ไปไลฟ์กับปามี่แบบว่า ตอนแรกว่าจะตั้ง iPad ไลฟ์ด้วยเลยแต่ว่า เออค่อยกลับมาไลฟ์ดีกว่าสรุปได้ไปแกล้งคน ให้มันรู้ว่าใครเป็นใครจ้า น้องเขากลัวแกเหรอเปล่าน้องน่าจะหน้าสด ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผ แต่ชอบปามี่มากอะรู้สึกว่า เราคุยกันได้ดีเหมือนเห็นตัวตัวเองอีกคนนึงอะ <laughs> งานนิปปอน นิปปอนแล้วอะไรต่อนะ <laughs> งานนิปปอนนะคะมีความสุขมากเลยขอบคุณที่ให้หนูได้ไป งานใหญ่มากขนาดนั้นและหนูก็ได้ไปกินแซลมอน เกี่ยวอะไร อร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ได้ไปเต้น อยู่งานนิปปอนที่ใหญ่แล้วก็ได้ไปเต้น เห็นไหมเซอร์ไพรส์ไหมล่ะบอกแล้วมันต้องเซอร์ไพรส์เห็นไหมหนูไม่ได้พูดหาร้านเทโมเทโมโนนามิดา ตอน setlist เขาส่งมาไอเราก็นึกว่าจะได้เต้นวาเลนไทน์แล้วก็เลยดูก็ไม่ก็ไม่มีสรุปไปอยู่รายชื่อเพลงเทโมเดโมแล้วได้เต้นกับน้องแพท เฮ้ยก็น่าจะแบบว่าเอาแบบรุ่นใหม่มาเต้นจะได้แปลกตาเพราะว่ายังไม่ค่อยได้เต้นเพลงใหม่ๆเขาก็เลยน่าจะให้หนูเต้นอะไรแบบนี้กับน้องแพทก่อนที่เราจะเต้นเทโมเดโมอ่ะ หนูไปดูของญี่ปุ่นเยอะมากว่าเขาทำสีหน้ายังไงเขาจะแบบว่าดึงเศร้าขมวดคิ้วแต่เขาทำแล้วน่ารักมากเลยอะแต่ทำไมหนูทำแล้วมัน หนูแบบว่าใส่ feeling เต็มๆเลยแต่ว่าถ้ามันดูเหมือนแบบว่าตาแข็งก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มันก็แข็งอะ เดี๋ยวกลัวเพื่อแต่ว่า หนูไม่รู้จะมองตรงไหนอะ <laughs> แต่หนูรู้สึกว่าหนูภูมิใจกับตัวเองนะ หนูรู้สึกว่าหนูทำได้ดีในระดับหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปแก้ตัวรอบหน้าละกัน ตอนแรกอะหนูนึกว่าเทโมอะร้องง่ายใช่ไหมแต่พอมาร้องจริงๆแล้วแบบมันรัวมาก มันรัวมากค่ะแม่เจ้าแต่หนูร้องแบบ ไม่เคยเอ่ยเปิดเผยความใน รอเทโมนาจริง อันนี้ได้อยู่นะ อันนี้ได้อยู่นะ แต่โอชิเบะไม่น่าไหวนะทุกคน หนูก็ อยากมีโอกาสไปอีกนะคะ งานนิปปอนก็อย่าลืม พิจารณาพวกหนูด้วยนะคะ ถ้ามีอีกนะคะ เอา ซี จี เอ็ม ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ อาริกาโตโกไซมัส มันจะมีวันหนึ่งที่ซ้อมเต้นใช่ไหมทุกคน แล้วครูอ่ะจะต้องถ่ายรูปเช็คชื่อว่าใครมาบ้าง แล้วทุกคนก็จะทำท่าพิสดารเวลาถ่ายรูป แล้ววันนั้นอ่ะหนูใส่เกงช้างทุกคน ตอนจะกดถ่ายอ่ะ <laughs> หนูก็อ้าขาออกใช่ปะ แล้วมันก็แควก ทุกคนเป้าขาดค่ะ แล้วหนูต้องตบต่อ แล้วหนูก็เต้น หนูก็เต้นอย่างนั้น แบบกางเกงขาดขาดอะ เป้าขาดขาดอะ ได้คุยกับยาหยีไหม หนูชอบไปแบบจิ้มจิ้ม รู้สึกว่าเป็นคนน่าแกล้งดี แต่ว่ายังยังไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งเยอะนะ เห็นคนเงียบกว่าเราหน่อยไม่ได้เลย ชอบแบบ แหม จริงพี่อาหยีน่ารัก ทุกคนตอนซ้อมนิปปอนใช่ไหม พี่อาหยีแคนดี้น่ารักมากแบบ โอมาเม็ด น่ารักมาก หน้าเขาแบบ innocent อะหน้าเขาแบบ น่ารักมากแบบ น่ารักอย่างเงี้ย แล้วตอน เอ็ม วี กิงกิงแฮม เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้ถ่ายสตู แล้วก็ฉากใหญ่มาก <laughs> คือการเข้ามาเป็น ซี จี เอ็ม ทำให้หนูทำอะไรที่ไม่เคยทำเยอะมากเลยอะ เออแต่ไอ้ bubble ที่ปล่อยออกมา คือเป็น bubble จริงนะ แต่ว่าเหมือนเขาจะใส่เพิ่มด้วยมั้ง ซี จี ใช่ไหม แต่เป็นของจริงนะ bubble น่ะ ที่เขาแบบเป่าอ่ะ ก็คือตอนเต้นคือเข้าปากหนู แล้วก็เข้าตาหนู <laughs> คือถ้าใครเห็น reaction หนูตอนดู เอ็ม วี อ่ะ หนูจะลุ้นฉากหมอมากเลยตอนที่จะเดินออกมา เขาบีบหนูว่าแบบ นานาต้องเดินเข้าอุโมงค์นะ เพราะว่าต้องมาช่วยพี่ผัก เพราะว่าพี่ผักเป็นลม แต่ว่าชุดกาวไม่ใช่ของหนูนะทุกคน ทาง เอ็ม วี เขาเตรียมมาให้ เป็นชุดกาวคุณภาพดีกว่าของหนูอีกอะหนูก็ลุ้นมาก หนูก็แบบออกมายัง ออกมายัง มายัง มายังพันเต หนูกลัวออกมาแล้วมันเบียวไง <laughs> สรุปมันก็ มันก็โอเค ได้ยินเสียงตอบรับดีก็ อ่า อุ่นใจแหละ คนกรี๊ดเพราะอะไร <laughs> ตกใจหรือว่าหล่อ แล้ว แล้วหนูมาฟังดูดีๆ มันแบบว่า หนูออกมาตรงท่อนดูแมนแมนดูดีจังพอดีเลย เขาน่าจะตั้งใจ คือเขินมากอะทีมงานอะไรเงี้ย ก็ดูเราอยู่ แล้วเราก็ต้องเดินคนเดียวแล้วก็ ไอเราก็เท่ซะด้วย ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย ตอนไฮทัชคนมาหา ซี จี เอ็ม เยอะมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ถ้า ซี จี เอ็ม ไปเยือนกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์อีกก็ขอฝาก ซี จี เอ็ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็ ก็ไป พี อาร์ ได้ไปตู้ปลาด้วย หนูรู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก เพราะหนูไม่เคยไปเลยสักครั้ง หนูก็ โอ้โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ ขอบคุณนานาที่ช่วยดูแลแชมๆนะ เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะ ก็คือหนูดูแลดีอยู่แล้ว หนูจะดูแลน้องแชมให้เหมือนหนูเลย คือไอเนี้ย 我姓徐ดื้อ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 อันเนี้ย หนูชวนน้องแชมพูทำเองแหละ แต่น้องแชมพูก็เอาด้วยนะ หนูไม่ได้บังคับขืนใจน้องนะ หนูเห็นต้นฉบับที่มีน้องเด็กเต้นน่ะ มันเหมือนแชมพูมากเลยอะหนูก็เลยแชมพู เต้นไหมลูก คือตอนแรกก็หลายเทคมากเลยนะ แต่มันมีเทคหนึ่งที่น้องลืมตา แบบ อย่างเงี้ย น้องทำเงี้ยเพราะว่าเช็คว่าตัวเองอะมาถึงอีกฝั่งหรือยัง น่ารักดีก็เลยเอาเทคนั้นมาลง TikTok เลย มันแปลว่า ฉันนามสกุลฉือ ถ้าหนูแปลไม่ผิดนะต้องใช่ <laughs> นานามีชื่อจีนไหม มีค่ะ แซ่ถังชื่อ ชูยุ่น ชูยุ่น ถัง ชู ยุ่น มีอาจารย์ที่เราชื่อตั้งให้ตอนม สี่ <laughs> ชื่อนานมาก แต่หนูก็ไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไร ถังหูลู่ เอ้ย อร่อยเลย คือแบบขึ้นทีไรแล้วแบบมันอดหยิบโทรศัพท์มาถ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันมีชื่อตัวเองแล้วมันก็ตื่นเต้น <laughs> อันนี้ตลกมากอะ หนูเพิ่งเห็นว่าป้ายมันเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นแล้ว แล้วเพิ่งเห็น <laughs> เพลินจิต ซี จี เอ็ม สวัสดีค่ะ หนูเพลินจิต ซี จี เอ็ม ค่ะ ใช่อาทิตย์ก่อน หนูไปเรียน ไปเข้าชมรม เป็นครั้งแรก ก็อยู่ชมรมเดียวกับจริงๆ มันเป็นชมรมบอร์ดเกม หนูใส่แมสกับจริงๆ แล้วเขาก็ถามชื่อ อ้าวชื่ออะไรกันบ้างครับ อะไรเงี้ย นี่ก็เลยบอกว่า ชื่อนานาค่ะ ชื่อจริงๆค่ะ <laughs> แล้วก็เขาบอกว่า อ๋อ น้องสองคนเป็นแฝดกันใช่ไหมคะ เอาอีกแหละ โดนอีกแหละ หนูว่าแล้วว่าเขาต้องพูดคำเนี้ย แล้วเขาบอกว่าแบบอารมณ์ทรงอะไรเงี้ยมันเหมือนกัน แล้วชื่อก็เป็นสองพยางค์เหมือนกัน จริงๆนานาอะไรเงี้ย อาจารย์ก็เคยทักแบบนี้ เพราะว่า น่าจะแบบมันอยู่ด้วยกัน ทุกวันอะแล้วก็มันซึมซับบุคลิก <laughs> มันก็เลยน่าจะแบบคล้ายๆกันมั้ง จริงๆเอานี้มาให้ อือหือ หวานมาก ช่วงนี้ดูปากฉ่ำตลอดเลย เหมือนจะมีบางคนที่ได้ไป Circle Jam แล้วเขาก็ได้เคยแบบเรียนมาบ้าง lip gloss แต่ว่าเขาเรียนแบบถือไมค์เนาะ แต่ว่าเขาก็น่าจะได้อยู่นิดหนึ่ง แต่หนูคือเริ่มมาจากศูนย์เลย สำหรับหนูก็ ว้าว yeah ใช้ได้อยู่นะคะท่าเต้น คือรู้สึกว่าเพลงที่ ซี จี เอ็ม ออกมาท่าเต้นยาก มันมันยากที่ต้องใช้ feeling มากกว่า ถ้าใช้ feeling ปุ๊บ ท่าสวยเลย ใช่ มันยากตรงนี้แหละ จะบอกว่าขอโทษที่ไม่ไปงาน Two Shot นะ ครั้งต่อไปจะพยายามไปหาให้ได้นะ คิดถึง ไม่เป็นไรเลยนะทุกคน ถ้าใครมาไม่ได้ก็ไม่ต้องโทษตัวเองนะที่มาไม่ได้ หนูเข้าใจ เอาที่แบบงานที่พร้อมจริงๆ งานใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่อยมา ถ้าสะดวกตอนไหนก็ค่อยมาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องขอโทษนะ หนูไม่รับนะ ไม่เอา ไม่ให้ขอโทษ คิดยังไงกับ Two Shot แบบใหม่ อืม หนูก็เห็น feedback สองด้านนะ ว่าชอบแล้วก็ไม่ชอบ หนูก็เข้าใจทั้งสองคนเลย สองฝ่าย มันเป็นเรื่องที่เว้ากันยากนะทุกคน มันพูดยากอะ แต่สำหรับหนูอะ สำหรับหนูได้หมดเลยอะ หรือเราอย่างนี้ไหม ใครที่แบบไม่รู้จะพูดอะไรก็ แล้วก็แอคท่า ถ่ายด้วยกัน น่าจะมี option ให้เลือก อืม บางคนก็แบบไม่รู้จะคุยอะไร ไม่รู้จะแบบถ่ายวิดีโอไปทำไมใช่ไหม คือเพราะว่า Two Shot แบบถ่ายอะ หนูก็ยังไม่เคยลองไงทุกคน หนูก็เลยไม่รู้ว่า อันไหนมันแบบโอเคกว่า ใช่ไหม Two Shot กับน้องนานาโพสท่าไหนดี ท่านี้ไหม แบลไปไหม <laughs> ท่าไหนดี ท่า ท่าไหนก็ได้นะจริง แต่ว่านี่ท่าประจำหนู แล้วก็ ท่าน้องหมา เฮ้ย นี่นี่ท่าน้องหมา หูหมา คือหนูไปเห็นไอดอลเกาหลีเขาทำ หนูก็เลยแบบน่ารักดีขอยืมหน่อยนะคะ ไปนอนแล้วขอกำลังใจหน่อยครับ สำหรับคนที่จะไปนอนแล้วค่ะนะคะ หนูก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่นอนสู้ๆนะคะ ขอให้นอนหลับสนิทไม่ฝันร้าย ถ้าฝันดีก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราจะไม่อยากตื่น ก็ไม่ต้องฝันดีกว่า เป็นที่มาของคำว่าหลับไม่ฝัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนพยายามไม่ฝันนะคะ ยังไม่นอนขอกำลังใจหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ไม่ง่วงนะคะ เพราะว่าต้องดูนานา ก็คือนานากำลังมองคุณอยู่ ถ้าง่วงก็ ระวังระวังเห็นนะเห็นนะ เราได้อะไรจากการอวยพร ขอกำลังใจในการคิดถึงน้องนานาด้วยค่ะสิ่งนี้มันยากมากสำหรับพี่ เป็นกำลังใจให้คิดถึงหนูแบบมีสตินะคะ ก็ รอหนูอย่างมีสตินะคะ ทุกคน ใครคิดถึงหนูก็คิดถึงต่อไปค่ะ ไม่มีทางแก้ได้ค่ะ ใช่ แล้วเราก็ได้เป็น center สามหกห้าค่ะทุกคน
โอ้ แล้วตัดตัดลงแล้ว
คือเห็นตอนตอนเห็นตำแหน่งก็แบบว่า ว้าว แล้วก็ไปดูไปดูของพี่เจนิสที่พี่เจนิสร้องสามหกห้าเฮ้ย มันต้องร้องเดี๋ยวนี้ว่า ซื้อให้เสียงนกทองนภา ก็เลยแบบ <gasps> ขอบคุณค่ะ
สดสวยเห็นแสงเรืองรองจากท้องนภาเมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า ถ้าจะขออยากจะขอให้วันนี้ของเราได้มีแต่รอยยิ้มที่งดงาม
我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。